สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต 1ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครพนม ภายใต้ร่มเงาองค์พระธาตุพนม อันเป็นที่เคารพของประชาชนทั่วประเทศ ตลอดจนประเทศเพื่อนบ้าน ในแอ่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำโขง เมืองแห่งพระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต 1มีโรงเรียนในสังกัด 293 โรง ในจำนวนโรงเรียนทั้งหมด เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนระดับก่อนประถมศึกษาถึงประถมศึกษา 225 โรง ระดับก่อนประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้น 40 โรง และมัธยมศึกษาตอนต้นถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย 28 โรง มีนักเรียนในสังกัด 68,537 คน มีบุคลากรในสังกัด 4,120 คน ประกอบด้วย ผู้บริหารการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต 1 รวม 12 คน ผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียน รวม 373 คน ครูปฏิบัติการสอน 3,333 คน ศึกษานิเทศ 36 คน บุคลากรทางการศึกษาอื่น 73 คน และลูกจ้างประจำ 293 คนด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล ผ่านพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับการจัดการศึกษาทุกฉบับ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และยุทธศาสตร์การทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต 1จึงได้ร่วมกันระดมสมอง คิดวิเคราะห์ ทำความเข้าใจกับบริบทของตนเอง เชื่อมโยงยุทธศาสตร์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิสัยทัศน์ของจังหวัดนครพนมที่ว่า เมืองน่าอยู่คู่สัมพันธ์อินโดจีน รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น มาร่วมกันจัดการศึกษา เพื่อให้เด็กเป็นคนดี มีความรู้ และมีความสุข โดยพัฒนาหน่วยงานบริการและสนับสนุน คือสำนักงาน ให้พร้อมสำหรับการบริการและไขปัญหา พร้อมทั้งกำหนดยุทธศาสตร์ในการติดตาม ประเมินผลและรายงาน โดยกำหนดให้สถานศึกษานำนโยบายสู่การปฏิบัติให้เกิดผล ตามกรอบกลยุทธ์ดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 เร่งรัดปฏิรูปการศึกษา โดยยึดคุณธรรมนำความรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ความสมานฉันท์ สันติวิธี วิถีประชาธิปไตย กิจกรรมที่ดำเนินการคือ การปรับปรุงหลักสูตร การพัฒนาครูไปสู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง การสร้างเครือข่าย บ้าน วัด โรงเรียน ผลการดำเนินงาน จัดตลาดนัดคุณธรรมโรงเรียน 291 โรงเรียน พัฒนาโรงเรียนวิถีพุทธ 291 โรงเรียน และโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ 29 โรงเรียน จัดสภานักเรียนไทยหัวใจสมานฉันท์ จัดทำโครงการประหยัดพลังงานขับขี่จักรยานเพื่อสุขภาพกายและใจถวายพ่อหลวง ส่งลูกเสือและยุวกาชาดไปร่วมชุมนุมระดับประเทศ จำนวน 74 คนเป็นต้น กลยุทธ์ที่ 2 ขยายโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานของประชากรวัยเรียนอย่างกว้างขวางและทั่วถึง การส่งเสริมเด็กปฐมวัยเข้ารับการศึกษา การเพิ่มโอกาสเด็กตกหล่นเข้าเรียน และการสร้างความเสมอภาคการศึกษาภาคบังคับ ทั้งเด็กและนักเรียนปกติทั่วไป เด็กพิการและด้อยโอกาส ส่งเสริมการเรียนต่อระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทุกประเภท ผลการรับนักเรียนปีการศึกษา 2550 ระดับอนุบาลรับได้ 5,261 คน คิดเป็นร้อยละ 103.18 ระดับประถมศึกษารับได้ 5,889 คน คิดเป็นร้อยละ 108.15 ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 รับได้ 6,319 คน คิดเป็นร้อยละ 98.92 ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 รับได้ 3,635 คน คิดเป็นร้อยละ 70.27 รวมรับได้ 21,104 คน คิดเป็นร้อยละ 95.47 จากเป้าหมายที่กำหนดไว้ กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ การปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นำเทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มคุณภาพ สู่การยกระดับโรงเรียนที่ไม่ได้มาตรฐาน การบริหารประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาการขาดแคลนครู ผลการดำเนินงาน พัฒนาครูส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ เครือข่ายละ 2 คน รวม 52 คน พัฒนาครูตามโครงการขับเคลื่อนกระบวนการคิดสู่ห้องเรียน จำนวน 15 โรงเรียน พัฒนาครูส่งเสริมการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 291 โรงเรียน โรงเรียนละ 1 คน พัฒนาการเรียนชุดสื่อ เงินทองของมีค่า 71 โรงเรียน พัฒนาศักยภาพครูในการผลิตสื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอน 35 คน พัฒนาวิทยากรแกนนำและครูในการบูรณาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนรู้ 104 คน พัฒนาครูเพื่อแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 265 โรงเรียน โรงเรียนละ 1 คน คิดเป็นร้อยละ 100 พัฒนาครูจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และการจัดห้องสมุดมีชีวิต โรงเรียนแกนนำ 30 โรงเรียน พัฒนาครูสู่ครูมืออาชีพ 1,071 คน พัฒนาโรงเรียนแกนนำยกระดับผลสัมฤทธิ์กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาไทยจำนวน 10 โรงเรียน พัฒนาคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก ตามนโยบายลดห้องเรียน ด้วยรูปแบบรวมช่วงชั้นและคละชั้นจำนวน 48 โรงเรียน พัฒนานวัตกรรมในโรงเรียน โดยคัดเลือกโรงเรียนเข้าร่วมโครงการ10%ของโรงเรียนในสังกัดรวม 29 โรงเรียน กลยุทธ์ที่ 4 การกระจายอำนาจสู่เขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา เช่น การส่งเสริมความเข้มแข็งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ส่งเสริมให้สถานศึกษามีการบริหารแบบ SBM พัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อขยายผล จัดระบบการกระจายอำนาจด้านวิชาการ การบริหารงานบุคคล งบประมาณ และการบริหารทั่วไป ผลการดำเนินงาน มีสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการ 6 แห่ง ดำเนินการจัดอบรมครูทำแผนพัฒนาตนเอง การบริหารงานตามกลุ่มงานต่างๆของเจ้าหน้าที่เขตพื้นที่จำนวน 93 คน กลยุทธ์ที่ 5 ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน ภาคเอกชนและท้องถิ่นในการจัดการศึกษา โดยการเพิ่มบทบาทคณะกรรมการสถานศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา ปรับโครงสร้าง เพิ่มบทบาทหน้าที่สมาคมผู้ปกครองและครู ส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น จัดการศึกษาแบบสหการ ผลการดำเนินงาน ร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในโครงการเด็กมีความสามารถพิเศษด้านกีฬา ระยะเวลา 3 ปี จากปีพุทธศักราช 2548 ถึง 2551 โดยได้รับงบประมาณ 5,241,360 บาท กลยุทธ์ที่ 6 เร่งรัดพัฒนาการศึกษาในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผลการดำเนินงาน ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ครู อาจารย์ นักเรียน ผู้ปกครอง ส่งจดหมายไปยังโรงเรียนต่างๆ เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน ตลอดจนการติดต่อและประสานงานกันอย่างต่อเนื่อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต 1 เชื่อมั่นว่า การปฏิบัติงานด้วยความจริงใจ ซื่อสัตย์ มีเป้าหมายที่ชัดเจน ด้วยความร่วมมือของทุกองคาพยพ จะสามารถผนึกกำลัง นำพาการศึกษาสู่ความสำเร็จ และยกระดับสู่มาตรฐานขึ้นไปเรื่อยๆ เขตพื้นที่จะพยายามบริหารจัดการโรงเรียนให้น่าอยู่ และเด็กเรียนรู้อย่างมีความสุข เช่น เรื่องความสะอาดเรียบง่าย อยู่อย่างพอเพียง โดยใช้คุณธรรมนำความรู้ และบุคลากรของเขตพื้นที่ เป็นแรงขับเคลื่อนสนับสนุน ให้โรงเรียนบริหารจัดการอย่างมีอิสระ ตามวัฒนธรรมการทำงานของสำนักงานที่ว่า ตรงเวลา วาจาอ่อนหวาน เชี่ยวชาญหน้าที่ มุ่งมั่นทำความดี และสืบสานประเพณีความเป็นไทย
สายลมพัดสาเมื่อคราหน้าหนาวคิดถึงเดคิดถึงคราวเมื่อก่อนสองเฮาเคียงคู่สุขสม นัดมาพบกันเที่ยวงานพระธาตุพนม จุดธูปขอพรกลางลมหากอย่าลมยามอายห่างไกล หัวใจดวงเก่าเฝ้าคอยนับวัน